อยู่ <laughs> เอามาเท่าไหร่เนี่ยล่ะพ่อนี่
นี่
สามตัว โอ้ เบิ่งครับแม่ลูกบอกว่าลูกน้อยๆนี่บ่เปิดเท่าไหร่พ่อ
11ครับ
110,000นะครับเนาะ
เป็นลูกซีไว้ดิ
ลูกซีไว้
หาดไปจังน้อย
นี่นะครับนี่ซื้อเอาโค้งสร้างเอาเนาะพ่อเนาะได้จักเดือนแล้วพ่อนี่
อันนี้หัวจะได้เดือนหนึ่งครับ3 มื้อบ่
ได้เดือนหนึ่งกับอีก3 มื้อนะครับนี่
ครับมีใบมีหลอด
มีใบเกิดลูกด้วยครับนี่ เอาซีไว้อันนี้แม่ท้องแรกเด้อเนาะพ่อ
ท้องแรก
ท้องแรก เบิ่งเอา ผู้ใดมักแม่ลูกนมใหญ่ๆเนาะครับเนาะ
แต่ว่าหมู่บ้านเปิดหมู่บ้านไปแล้วแม่มัน
แม่นบ่พ่อ
สาวตำนาน
ไปเท่าไหร่ล่ะ
ไป90,000ครับ
90,000นะครับแม่เพิ่น วันนี้แม่ลูกนี่ 110,000วันนี้แดงๆเขานี่เด้อพ่อ
แดงๆนี่แหละครับ ดีๆดามัน
ดีบีนี่นะครับใบเพิ่น เปิดเท่าไหร่ล่ะพ่อมื้อนี้
ตัวนี้ก็16คือเก่าครับ
16คือเก่า 160,000อายุ
แม่ขายแล้ว
อายุจักเดือนแล้วพ่อ
8 เดือนกว่าแน่
8 เดือนกว่าแน่ ลูกอันดามันนะครับเนาะ
มีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดครบเพิ่นเฮ็ดเขาเด้เนาะพ่อเนาะ
กี่ได้น้อย
จี้ไฟตัวน้อยๆเฮ็ดเขาเรียบร้อย มักอ้วนๆหนาๆ 160,000ตำนี้บ่มีจักตัว
นี้บ่มีครับ
เอาซื้อเสียงเป็นประกันเนาะพ่อเนาะ
เอา100%ครับ
เอาผู้ใดมักลูกดีบีแม่เพิ่นไปแล้วนะครับปกติสิมาคู่กัน
แม่ขาย90,000
เอาแม่ขาย90,000อันนี้ลูกซีไว้กับแม่นี่ห้อง 110,000นะครับนี่ ขาย ฝากเบอร์โทรให้นะครับพ่อบัดนี้
088 ครับ
เอา 088
318
318
2792ครับ
2792คุณพ่อในตำบลดูอาจสามารถร้อยเอ็ดได้ครับนี่ต่อเอาบ่งามบ่ขายให้กันเจ้านี่ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับ แดงเป็ดเลยครับพี่น้อง
เอาไปลงไปว่าแต่ว่าดี